อู้เดี๋ยว เอ้าอันนี้ไม่ใช่ไม้หรอ เฮ้ย ไม่ใช่ คือจะบอกว่า หินมันเป็นสีแบบนี้เหรอ เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7 Days to Die กันใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้เราจะมาต่อจากไอ้ตัว part ที่แล้วนะครับที่ได้มาปล้นบ้าน เศรษฐีนะฮะ ก็ช่วงนี้ผมกำลังหาไม้อยู่นะ คือเที่ยวไปนี่คือ นี่ฮะ ไอ้ทางตรงนี้มัน ไปไม่ได้คือเอาจริงไปได้แต่กระโดดแต่ผมไม่เสี่ยงนะ กลัวขาหัก <laughs> ตกไปที่ตายแง่เลย กันแรกหาไม้ก่อน ไอ้นี้มันเป็นปูน ชุบไม้ <laughs> ดูดิไอ้ฝั่งนี้เป็นปูนไอ้ฝั่งนี้เป็นไม้ เคหลอกกันได้ ฮะโอ้เหล็กพังไม่เอาเหล็กฮะเอาไม้อันนี้ คราฟได้กี่บล็อกวะเนี่ย น่าจะได้3บล็อกโอเค ข้างล่างมีไม้ไหมอะ เอาไม้ด้วยฮะ คือบ้านรวยจนแบบไม่มีไม้ใช้ <laughs> ข้างล่างมีแต่กล่อง เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีกุญแจ อ้าวกุญแจบล็อกอะไรอะ มาตอนแรกไม่เห็นอะ เดี๋ยวมันต้องมีสิ ต้องมีบล็อกอะไรสักอย่าง เฮ้ยเอ้าไอตัวนี้มีบันไดอีก เอ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เอ้ยมารอบแรกคือไม่ใช่มารอบแรกหรอก <laughs> ตอนนั้นไม่ได้ดูดีด้วยไงวะเนี่ย พันแน่มี supply ตรงนี้ของดีเราต้องค้นฮะ อันนี้เป็นกล่องอาหาร ค้นด้วย ค้นแล้วก็กินฮะแล้วก็ทิ้ง <laughs> อันนี้เป็นโอเคครับอันนี้มีของดีโอเคงัดก่อน โอ้โหหมดกุญแจเยอะ อ้าวแผนที่อีกเปียวเก็บมา ตังอันนี้ไม่เอาอะ แบรนเนตอันนี้ของแต่งพิกพวก pickaxe นี่นะคลิกมา เฮ้ยเหลือไอ้นี่มีแล้วไม่เอา โอเคมีเยอะ อันสองอันก็พอ เอานี้ไปได้เปิดสวิตช์ฮะ เฮ้ยมีทาง
Incoming enemies, prepare for conflict.
โว้ยโว้ยโว้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดเหรอ ข้างบนเนี่ยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวไปเคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์ ก็จะบอกว่าไอ้ตรงนี้มี supply มาที่นี่เพื่อการนี้ฮะ supply หยวนมันให้หมดไอ้นี่อีกแล้ว เคไม่เอาไอ้นี่หน้ากากเฮ้ยโคตรเทพหน้ากาก งั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาออก เอาไอ้นี่ดูแล้ว ผ้ากับพวกนี้ไม่เอาโอเคกระสุนมาฮะ มีดเหรอ มีดบินเอาละที่บ้านแต่เอาเหมือนเดิมนะฮะเอาไปขายก็ได้ <laughs> รถหรูฮะจอดไว้ซะอย่างดี หม้อน้ำไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมีเยอะ เอ้ยตรงนู้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อตรงนี้มันข้ามไปตรงนู้นใช่ป่ะแล้วมันไปไหน ไปฝั่งนู้นโอเคไปไหน ดีเอาโอเคงั้นผมไปลองดูก่อน <laughs> ข้างบนนี้รู้สึกจะมีทวีนเยอะนะฮะ ก็เอ้าเดี๋ยว ทางไปเยอะจังวะ <laughs> ตรงนี้ก็ไปได้ โอเคงั้นขอไปต่อบล็อกตรงนู้นก่อนเลยแล้วกัน รู้สึกตรงนี้ทวีนจะเยอะ มาดูกันซิว่า เอ้าเดี๋ยว คือ เดี๋ยว สรุปฮะไอ้ตรงนู้นมันเป็นทางที่มันต่อไปเนี่ยไอ้ตรงนู้นมันจะต่อไปทางที่เรามาเมื่อ part ที่แล้วนะฮะ ว่ะ <laughs> ลืมคิดเลย <laughs> โอเคงั้นทางที่ไปได้ก็จะมีทางนู้นแล้วก็ทาง ที่ไป นู่นสูงๆนะฮะ ทางไปหาจีนเยอะๆนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปฝั่งนี้ก่อนเอ้ย เอาอีกแล้ว เพิ่งขึ้นมา ต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ย ตอบนี้ก็ได้เว้ย นี่ มันต้องจอแบบนี้ โอเคหมดพอดีฮะ มันต้องมี เอาเย็ดเจ้แล้วมึงล่วงไปหมดเลย ไม่เคลียร์ฮะ อ๋อทางมันไปหลายทางจังปะ โอ้ยอันนี้ไม่ขอลงไปแล้วกัน ต้องเป็นทางไปเอาของแน่ๆงั้นช็อตกันรอ เอา <laughs> ทะลุหากัน เดี๋ยวเพื่ออะไร โอ้โห ไปจะเดินโอเคฮะ ไปหาทรีนเราจัว อันนี้ก็เปิดไปตรงนี้โอเค ของรับน่าจะอยู่ข้างบน มีอะไรไหม ไม่มีฮะ คือกระสุนช็อตกันก็เหลือน้อยยังยิงเลี่ยนอีก เมื่อกี้เสียงระเบิดจากไหนอ่ะ โอเคไม่ทุบ เอา โอ้นี่ทางไปตรงนี้เหรอ ทางไปทางออกวะ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่นะ อันนี้มันทางออกเลยนี่ว่า เอ้ยเอาไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ไปต่อได้ไปต่อได้ โอเคฮะจ้างเหล็กนี่มาด้วย เอาไปต่อหรือออกวะ อันนี้ก็เป็นบันไดออกไปดิ ทางเอิมอะ ทางออกแค่ โดนึกว่าจะไปต่อได้ คือสะพายน่าจะมีแค่ตรงนั้นแหละนะฮะ อุ้ยอุ้ยระเบิด ยิงต่อหน้าต่อตา อยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะมาบุกบ้านก็ต้องโดน เรียบร้อยฮะ เอาไปแทะบ้านตัวเองอีก <laughs> โอ้โห โอเคครับหลังจากที่ได้ไปฟาร์มของจากบ้านเศรษฐีมาเรียบร้อยก็คือ ไม่มีอะไรมากมายฮะ เดี๋ยวเก็บของก่อน คือผมนึกได้ว่า โดรนมันมีของเขาเรียกว่าของแต่งด้วยนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนั้นอะ เดี๋ยวแป๊บนึง สะสมของเวล6นะฮะของระดับ6แล้วก็ไอ้สไนเดี๋ยวไปเล่นด้วย <laughs> มาฮะ โอเคเดี๋ยวมาต่อเลยดีกว่านี่เจ้าโดรนนะฮะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ซ่อม เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อต้องจับใช่ ปะ
Please don't leave me in here too long.
เฮ้ยทำไมมัน โดนอะไรทำไมมันจะพังเร็วจัดเลย ซอมบี้ตีเหรอโอเคตัวนี้มันจะมีมอส คือแล้วก็ไอ้มอสมัน คราฟจากตรงนี้เหรอ มอส ตรงไหนอะ นี่ไม่ใช่ มอสของโดรนได้เรียนรู้ยัง นี่เหรอ นี่ฮะน่าเป็นเจ้าตัวนี้นะ มอสนี่ก็ใช่อันนี้ไฟสองโอเคไม่ต้องเอาฮะ คือผมเพิ่งรู้มา อันไหนบ้างวะเนี่ย ปลดล็อกแค่นั้น อันนี้อะไรวะเนี่ย เราแม็กเฮ้ยมี magazine แต่ง อ๋อแล้วคือ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร คือผมไม่มีไอ้เจ้าตัวนี้ไม่มี ที่ปลดล็อกมันอ่ะ เฮ้ยอยากได้จัดเลย magazine แต่งเหรอ ไหนเมื่อกี้เขียนอยู่เลย เนี่ย มันต้องไปหาหนังสือมันไม่ได้ปลดล็อกจาก skill โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมาดู mod ไอ้นี้ดีกว่าคือผมจะทำ mod ไอ้เนี่ย mod กล่องเก็บของของโดรนนะฮะ โอเค ใช้อะไรบ้างใช้เหล็กกับ ที่ทำความสะอาดวะแล้วก็พวกนี้โอเคไฟฟาร์มนี่มาพอดีเลยฮะ ของอิเล็กทรอนิกส์ไหนนะนี่ ฟาร์มมาเยอะเลย แล้วก็เหล็ก ไหล <laughs> อันไหนไอ้นี่มากับเหล็ก นี่ฮะมีเยอะมีเยอะ ครับไปมันไม่รู้ว่ามันใช้ได้กี่อันนะ เดี๋ยวลองคราฟดูก่อนหนึ่งอัน1 นาที โอเคงั้นรอ โอเคเรียบร้อยนะฮะมอสตัวแรก แล้วก็มันจะมีแขนฮิวนะ แขนฮิวเหรอ นี่ฮะ ใช่ปะ โดรน นี่ แขนฮิวน่าจะเป็นตัวนี้นะ แล้วต้องไปหา หนังสืออีกคือผมไม่มีโอเคงั้นใส่มอสนี่ดู นี่ใส่ได้ฮะ ว้าวมันน่าจะเพิ่มช่องเก็บของโอเค ดูกัน
Startup sequence activated.
ว้าว ช่องเก็บของเพิ่มไหม
Great to see you, Master.
ตอนแรกมันมี 2นะ2แถบเอ้ย2เฮ้ยคราวนี้เพิ่มมาอีก งั้นโอเคเดี๋ยวลองคราฟ เมื่อกี้ไม่มี3ช่องโอเคงั้นลองคราฟมาสัก2อัน คราฟมาเผื่อเลยฮะ ถ้ามันใส่ได้นะ ผมบอกเลยว่าโคตรดีเลยใช้แบบของนะฮะ ไอ้พวกแขนเฮียวนี้ไว้ที่หลังนะคือผมคราฟได้แค่นี้ ไอ้แล้วก็เหล็กนี้นี่เหล็กที่ต้องใช้มา ขอไปใช้ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ sniper มา แล้วอย่างคือ มันจุได้1นัด ทำไมมันจุได้น้อยจัง โอเคงั้นลองแต่ง sniper ดูมัน มีของอะไรแต่งได้ นี่ได้เป็นอันนี้ scope คูณ8น่าจะใส่ตัวนี้แหละนะครับ sniper กับ ขาจับไอ้ตรงนี้ mod ไหนไม่รู้นะว่ามันใส่แต่งยังไงได้บ้าง <laughs> อันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้ของแต่งนู้น มาไฟไม่ต้องติดนะเรามีอยู่แล้ว น่าจะประมาณนี้ฮะโอเค คือไม่รู้ผมจะไปเล่นด้วยไหมนะคือมันเป็นระดับ6ไง scope ต้องมีฮะอันนี้ขาจับ ทำให้ปืนนิ่งนะแต่งได้แค่นี้หรอ นี่จัดไปแล้วนี่ใส่ต่อได้ปะ โอ้โห ขาจับ238ว้าว scope คูณ8ฮะ มีเป้าให้ลองปะ มีไหม โอ้โคตรนิ่งอะฮะโคตรนิ่ง โอเคเลย เอ้าเดี๋ยวโดนหาย อ๋อ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งกล่องโอเคเดี๋ยวมาใส่ดูก่อนนะว่า จะใส่ได้กี่กล่อง
I'll be here if you need me.
อะไรฮะโดน อยู่ไหน ไอเรื่องใส่ได้ใส่ได้นะแต่ไปดูว่า มันจะให้ผลเราไหม ลุ้นกันนะฮะ วางไป วัน นี้
It is good to be online.
โอเค
Ready for duty.
เฮ้ยเพิ่มมาอีกโอเคงั้นแสดงว่าใส่ได้นะฮะคืองั้นก็ ให้โดนไปแบกน้ำหนักกับเราคือตัวผมก็มีช่องอยู่5ช่องอยู่แล้วไง6กับไอ้แท็บใส่ปืน แล้วถ้าได้โดรนเข้าไปอีก
All systems go. How may I help?
โอ้โหเท่ากับตัวเรา2คนนะโคตรเฟี้ยว ขี่ของแต่งเก็บไปของครับไม่ต้องจะมาเก็บ กล่องสุดท้ายฮะมาโดน พอละ
Please don't leave me in here too long.
โอ้โหใส่ได้อีก โอเค เรียบร้อยฮะกับการแต่งโดรน mod โดรน คือ เล่นมาตั้งนานแล้วนะฮะ <laughs> เพิ่งจะรู้ว่ามันมี mod แต่ง <laughs> แล้วก็ฮอผมยังไม่ได้ทำเลยอยากได้ฮอแล้วไปที่อื่นเนี่ย เอาเคเห็นผมเอากระสุนมาใส่รถอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ คือผมเพิ่งรู้นะว่า อยากได้ของดีๆนี่คือมันจะมีที่ดูอยู่ นี่ฮะมันจะขึ้นแถบตรงนี้นี่ไอ้ loot stage ตรงนี้ถ้ายิ่งเยอะมันก็จะยิ่งมีของดีนะฮะ แล้วก็ผมไปแต่ละเมืองนี่ผมไม่ได้ดูเลยผมเพิ่งรู้อีกนะฮะโอเคงั้น เราจะเริ่มออกท่องเที่ยวแล้วถึงจะไม่มีฮอก็ไปเหอะนะฮะ <laughs> โอเคบอพาของไปดีกว่าเอาอะไรไปบ้าง พยาบาลแหละที่รู้ๆนะฮะ ใครพยาบาลมาใส่นี้วะเนี่ย โอเค พยาบาลแบนเน็ตนี่กองใหญ่ไปด้วยเลย แล้วก็ยาไอยาต้านนี่คือยาต้านเชื้อไปหากลางทาง <laughs> โอเค นี่คือไม่ใช่การย้ายบ้านนะคือการแบบ ท่องเที่ยวเฉยนะท่องเที่ยวโอเคไป หาไอ้ตรง loot stage ที่เยอะ ถ้าจำไม่ผิดที่ไหนดีฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมีหมาตรงนี้อย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอด ขี่แป๊บดูก่อน โอ้โหน้อยกว่าเมื่อกี้อีก71เมื่อกี้78หรือมันต้องเปลี่ยนพื้นที่ฮะ จะบอกว่าหลังจากขี่ไปสักพัก มาเจอดินแดนใหม่นะฮะก็คือเป็นดินแดนน้ำแข็ง โอ้เพิ่งเคยเจอ เฮ้ยคือจะบอกว่ามันมี2ดินแดนที่ผมเจอใหม่นะฮะก็เป็นไอ้ดินแดนรกร้างไอ้ตรงนู้นนะเอาอะไรอะ อะไรหนาวเหรอ เฮ้ยคงไม่เป็นไรนะถ้าหนาว <laughs> แข็งตายดิไอ้เจ้ แล้วคือมันมีเมืองให้ไหม ซ้ายหรือขวาดีวะเนี่ย ไม่เห็นเลยเมืองอ่ะ เฮ้ยนี่ไงสะพานเข้าเมืองโอ้ไม่ใช่เสาไฟ <laughs> นี่เอามาเจอ trader โอเคแวะสักหน่อยนะฮะ อ๋อว่าไง trader เดี๋ยว แป๊บหนึ่งฮะต้องทำการ mark พิกัด trader คนนี้ของเราคนที่เท่าไหร่6นะโอเค ร้านค้า ป้ายโอเคฮะ แล้วห่างจากไอ้ที่เดิม4 กิโล <laughs> ขี่รถวนโคตรไกลเลย สวัสดีฮะตอนนี้มีตังค์ไหมโอ้40,000เยอะฮะเยอะ trader คนนี้มันกลับอยู่ที่ไอ้ตรงลูกล้างโอเคเดี๋ยวมาดูไอ้ loot stage ที่เท่าไหร่ อุ้ย160ก็ถือว่าเยอะฮะถือว่าเยอะตรงนี้เยอะกว่าตรงนั้นครึ่งหนึ่งเลย เกินครึ่งเลยก็ว่าได้ เดี๋ยว trader เรา มีของดีๆให้ไหม
Everything is for sale.
ไอ้นี่โครงเอ้ยโครงนี้ไม่เอาอยากได้โครงฮอนะฮะ สมุดอะไร นี่อะไรอ่ะ คือจะบอกว่าจะไม่มีของดีให้เลยนะฮะ
All righty then, on your way.
ว้าไม่มีฟาร์ม ให้เลยมีของฟาร์มเลยนี่ งัดเอาของเขาก็ได้เว้ย เฮ้ย เอ้า ไอ้ตู้เซฟนี่งัดได้เหรอเดี๋ยว เอ้า จะเป็นโจรในร้าน trader เฉย ยูสกัน เอ้า งัดได้จริงอ่ะ จะว่าไหมเนี่ย <laughs> โอเคงั้นของงัดแป๊บ เจ๊ซื้อของในร้านไม่พอนะก็คือมาร้านงัดร้านเขาอีก <laughs> เอาแล้วได้ของ จิบกระจอยมากโอเค อ๋อแล้วคือ ทุกที่ที่งัดได้ใช่ป่ะ อันนี้งัดไม่ได้มันไม่ใช่ที่งัด ว่าเอ้ยเพิ่งรู้ว่ามันงัดได้ เดี๋ยว เสียงซอมบี้ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอ ลอง sniper หน่อยฮะโคตรแรง เดี๋ยวระยะไกลนี่แตกปะ โอ้โหไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเลยเบื่อ เฮ้ยแต่ตรงนี้สถานที่แบบใหม่ฮะโอเคงั้นไว้ โอเคไม่ยิงแล้วฮะ ยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ยกล่องกระสุนนี่ว่า อ้าวร้าน trader นี่คือ ของแต่งเพียบไอ้นี่ไม่เอาอ่ะ อ้าวไก่ยิงโดน ไก่ตัวเล็กๆยิงโดนเฉยซอมบี้ยิงไม่โดน ของพวกนี้ไม่เก็บนะฮะ แต่ตัวนี้น่าเก็บ โอ้ยหมี โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย จะโอ้ยเดี๋ยว หมีไม่เล่นโอ้ยหมีไม่เล่นนะหมี <laughs> คือบอกเลยคือโดนไอ้เจ้าตัวนี้ตบ ครั้งหนึ่งนะ ล่วงอ่ะ โคตรแรงอ่ะมันจะตบแรงไปไหน คือจะบอกว่า ไม่ได้เอามีดมาด้วยไอ้เชี่ย มาดิครับกี่ดอกแตกอ่ะอยากรู้ โอ้ย พี่หมีผมอยู่นี่พี่หมี โอ้โคตรยิงโคตรจะแม่นเลยฮะ sniper ไม่ได้โทษปืนนะโทษตัวเอง โอ้ยพี่หมีมาแล้วเว้ย อ๋อโดนสองยัดด้านี้ร่วงไป มีใหญ่ในเมืองน้ำแข็ง โอเคครับก็สำหรับเซฟได้ใน part นี้นะครับก็ไว้เรามาฟาร์มกันต่อ ใน part หน้าดีกว่านะครับ มีเมืองน้ำแข็งที่บอกเลยว่าของน่าจะดีพอสมควร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปตรงนี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเราครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ